จุดไฮไลท์คือตรงไหนคะพี่ปู
จุดไฮไลท์
พี่ปูเล่าตรงนี้ดิ
ถ้ำนาคาและก็หัวพญานาคหัวที่หนึ่ง
พี่ปูเล่าตรงนี้
อ่า
นี่เหรอ
จุดที่เราอยู่ เออจุดเราอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้คือน้ำทางน้ำตกแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ พันสี่ร้อย เมตรถึงถ้ำนาคานี่คือ
เท่าไหร่นะ
พันสี่ร้อย เมตร
หนึ่งกิโลครึ่ง
หนึ่งกิโลครึ่งโดยประมาณ
จะถึง
จะถึงอ่ะจุดหัวที่สามก่อน ตรงนี้จะผ่านหัวที่สาม
มีตาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือถ้ำนาคาเดิมเลยไหมคะ
ใช่ฮะถ้ำนาคาเดิมตั้งแต่เปิดมาก็มีลักษณะเป็นแบบนี้แหละปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ออกมาจากถ้ำก็ ไปที่ถ้ำปูวังก็จะ
อ๋อนี่คือถ้ำปู่วัง
ถ้ำปูวัง ถ้ำปูวังก็จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมของพระเกจิอาจารย์หลวงปู่วังหลวงปู่เสาตั้งแต่สมัยก่อนในอดีต
หลวงปู่เสาด้วยเหรอคะ
ใช่ฮะหลวงปู่เสาหลวงปู่วัง จะมีลูกศิษย์ลูกหาสร้างเจดีย์ไว้เป็นที่ระลึกนะครับเจดีย์ปู่วังเจดีย์ปู่เสา
อื
ก็นักท่องเที่ยวก็ไปกราบไหว้ท่านได้
ม อ๋อปู่เขียนบอก หน้าตาตอนขึ้นจะเป็นแบบนี้
ไข่ช็อตแบบเยอะๆมากเลยอ่ะ สิบลูก
เราจะขึ้นแล้วเนาะตอนนี้
สวัสดีครับ
ก็ได้ข้อมูลมาพอสมควร แก๊งเราก็มีแก๊งเรา แล้วมีอุบาสกจากถ้ำพระ แล้วก็มีทีมของพี่เจมส์นะคะ
ครับ
ทำไมถึงอยากมาที่นี่นะ
คือที่นี่มีตำนาน
เราเรานัดกันโดยไม่ได้นัดหมายนะเนี่ย
ที่ เออใช่
อยู่ๆเขาก็อยากมา แล้วเราก็อยากมา ก็เลยรวมทีมกัน
คือเรานับถือพญานาคอยู่แล้วไงพี่จัน
อ๋อ
ก็เลยอยากจะมาสัมผัส เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดใครมีสื่อแบบ สื่อสารได้อะไรเงี้ย ก็จะได้สัมผัส งูเลื้อยอะไรประมาณเนี้ย
สวัสดีถึงแล้วเห
ค่ะ
สวัสดีครับ
รอคะ เลยกลับลงมาแล้วเหรอ
ค่ะ
เหนื่อยป่ะ
ขึ้นไปก็พอไป ตรงนั้นแล้วไม่มีความเหนื่อยลูก
โอ้โห
ขึ้นกับลงเนี่ย แต่ใจป้าออนนะป้าออนว่าลงลำบากกว่าขึ้น
จ้ะ
เพราะว่ามันชันใช่ไหมลูกเพราะมันชันแล้วเราต้องใช้สไลเดอร์ลงลงบางที่ลูก
อ๋อ
สไลเดอร์ด้วยเหรอ
กา
โหป้อนเก่งมากเลยอ่ะ
เทค เนี่ย ไปลูกไปสู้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  ใจพลังอยู่ตรงไหนสำเร็จตรงนั้นลูก
โอ้เยี่ยม
อือหือ
เอาก่อนเว้ย ปึ๊บ
ที่วันนี้ ไม่ร้อน ได้มีปลอกแขน เมื่อวานร้อนโคตรโคตร เราพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งนะคะ เราต้องบอกตัวเองว่าอย่ารีบ เดินช้าๆ ตอนนี้มากี่ร้อยเมตรแล้วอ่ะ
เราถ้าเราไม่นับว่าเป็นกี่ร้อยเมตร
น่าจะจะใกล้สี่ร้อยเมตรแล้วแหละ อ้อยจ๋าตกลงกี่นาที
สิบเอ็ดโมงเจ็ดนาทีตอนนี้ยี่สิบสามนาทีค่ะ
นี่แค่ยี่สิบสามนาทีนะคะเหงื่อก็ขนาดนี้ ดูตัวสิคะนั่งติดพื้นแล้วเนี่ยค่ะ ยังไม่ถึงสี่ร้อยเมตรเลยค่ะ เขาบอกจุดแรกที่เราจะได้เห็นอะไรก็คือจุดแรกคือสี่ร้อยเมตรน่าจะอีกสักร้อยเมตรนะคะ ไหวยัง ไม่มีคำตอบ
ถามตัวเองแน่ๆเลย
ไม่มีคำตอบจากสวรรค์ มาพี่ลุกไปนี่เพื่อนร่วมทางค่ะ
อีกแปดร้อยกว่าเมตร
เพราะว่าเพราะว่าเรามาตั้งเดิน นี่นี่เราเดินเท่าไหร่แล้วคะ
เราเดินมาประมาณแปดร้อยแล้วครับผมเป็นไหมครับผม
แล้วเราต้องเดินอีกแปดร้อยเนาะ
ครับผม ประมาณนี้ครับเพื่อเพื่อเราเดิน เดินขึ้นเดินลงใช้ ระยะทางประมาณสักเกือบห้ากิโลครับผมห้าถึงหกกิโลได้ครับผม
ขึ้นง่ายกว่าหรือลงง่ายกว่า
มันก็อยู่ที่สภาพร่างกายเราถ้าเรากลัวความสูงมันจะลงลำบากครับผม
เหนื่อยไหมตัวเล็ก เหนื่อยเหรอ
เขาบอกว่าบันไดเนี้ยเพิ่งทำเสร็จเมื่อเดือนที่แล้ว เรามาเลยไม่ได้ต้องเดินทางนี้ต่อก็เลยได้ทางนี้นะโอ้โห
ช่วงบันไดพี่เป็นไง
พอพอวิ่งเข้ามาเจอบันได โอ้ โอ้ โอ้ยฮะความ
เห็นเขาบอกว่าจุดที่เราขึ้นกับบันไดข้างหน้าเนี่ยพี่จริงๆก่อนหน้านี้เป็นเชือก
ความ อ๋อ
เขาเพิ่งสร้างเสร็จประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วโดยเงินบริจาคของประชาชนที่เข้ามาสักการะบูชา
ใช่ไหม อ๋อโอ้อนุโมทนาสาธุครับ
เนี่ยก็เป็นเส้นทางนี่แหละที่เราจะไปกัน
อ๋อ
โอเคไปพี่
ไป
อ๋อ นู่นนู่นเห็นแล้วข้างใน
ใช่ครับ
ทุกอย่างเพิ่งเสร็จนะคะเนี่ย
ตอนคุณมดดำนะครับมาเนี่ยบันไดกลมแบบนี้นะครับคุณมดดำกับแจ็คนะครับ
เพราะคิดดูถ้ามันไม่มีบันไดสภาพจะเป็นเช่นไร
ขอถามหน่อยเมื่อกี้พี่พูดว่าไงนะพอมันมีบันไดเรารู้สึกไงบ้าง
ก็คือก่อนขึ้นมาใช่ไหมคะเราก็ดูมาหลายคลิปแล้วแล้วก็รู้สึกว่ามันกลัวเราก็กังวลไปว่าเฮ้ยมันน่าจะลำบากกว่านี้เยอะเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาแล้วเรามันมันดีกว่าที่คิดนะ
แล้วก็คือได้แบบ
เดินง่ายขึ้นสบายอะไรเงี้ย
เป็นบุญเราเนาะ
ใช่ใช่ที่บันไดเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะโอเค
ขอบคุณค่ะไปต่อค่ะ
เหนื่อยหรือยัง ยังเลย สบายสบายเลยเนาะวัยรุ่น
เขาเป็นนักกีฬา
อ๋อ
เดินขึ้นมา อยากจะรู้ว่าความสดชื่นมันเป็นยังไง
ไหน
รู้สึกไหม
เออมาละมาละมาละ
นี่หันหันหันมา ลมมันมาทางนี้ เห็นไหม ลมมาทางนี้ มันก็เลยเย็นตรงเนี้ยเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ยเย็นเจี๊ยบเลย หินเย็น ขอกอดทีนึง
ตรงนี้นะครับเสียงที่สามนะครับ ใช่ครับผมเราต้องยกกล้องตรงมาตรงมุมนี้ครับผมมันจะเห็นลูกตาด้วยผม นี่ครับเสียงที่สามตรงนี้นะครับ กี่โมงแล้วพี่
หน้าถ้ำแล้วนะคะถ้ำนาคาเราถึงแล้วล่ะ
กายแล้วลงไปเหรอ
แต่ว่า เวลาจะเข้าเนี่ยต้องมีเจ้าหน้าที่พาเข้าก็จะต้องรอคิวกันนิดนึงรอให้คณะครบอะค่ะแล้วถึงพาเข้าทีเดียว ตอนนี้เห็นบอกว่าเรียกว่าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกัน
เล่น
ใช่ครับ ทักทักมาตลอด
ครับผมพร้อมยังครับผมพร้อมลงถ้ำ
พร้อมแล้วครับ
ครับผมคือข้อห้ามนะครับในการลงถ้ำคือประเด็นหลักก็แค่ห้ามสัมผัสใดๆทั้งสิ้นในถ้ำแค่นั้นเอง
เหมือนเป็นช่องแคบๆของหน้าผาด้วยซ้ำเนาะ
ครับ
แต่ว่าหินที่เนี่ย ชัดเจนตรงที่มันมีความแคร็กแต่ก็แคร็กไม่เหมือนกันด้วยนะเป็นชั้นๆเนาะ อันนี้จะเหมือนเกล็ดตรงนี้จะเหมือนเกล็ด
ใช่ อันนี้เป็นชั้น
อันนี้เหมือนท้องงู
อ่า
อื ม
โอ้โหจินตนาการ
อ้าวเหมือนไหมล่ะเวลางูเขาก็จะมีเรียบก่อนแล้วเขาก็เป็นเกล็ดใช่ปะ
นิดนึงเหมือนครับ มีท้องอ่า
เหมือนนะธรรมชาติรังสรรค์ธรรมชาติรังสรรค์
ถ้าผมจำไม่ได้มันตาม
ความเย็นก็เริ่ม
ที่เราตรงนี้เราเดินอ้อมขึ้นไปฝั่งนะครับผม
เนี่ยเย็นและชื้น อืม เย็นชื้นแคบครบเลยครับ โอ้เย็นมากเลยอ่ะต้น
ครับผมตรงนี้ครับลำตัวของปู่อือลือที่ในตำนานที่โดนสาปนะครับผมคือตรงนี้ครับผม หลายคนบอกว่าตรงนี้จะเป็นองครักษ์ของเพื่อนนะครับผมที่โดนสาปคู่กันนะครับผม
ไหนคะตรงไหน
ตรงฝั่งนี้ครับผมก้อนหินก้อนนี้ครับผมแต่ตัวนี้จะเป็นตัวของลำตัวปู่อือลือครับตัวนี้ครับผม
ตัวม้วนอยู่ตรงนี้แล้วเสียนไปอยู่ตรงนู้นเหรอ
เสียนคือในตำนานโดนตัดเสียนไงครับคือปู่
โดนตัดเหรอ
ใช่ครับในตำนานปู่ลือเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองเมืองหนึ่ง
ค่ะ
และทีนี้เจ้าชายฟ้ารุ่งคือบุตรชายของปู่ลือนะครับมาพบรักกับหญิงหญิงที่เป็นนาค
อืม
นะครับอยู่กินกันมา สามสี่ ปีและไม่มีทายาทสืบตระกูล นะครับเลยปู่ลือเลยสงสัยเลยสืบไปสืบมาเลยจับได้ว่าภรรยาของเจ้าชายฟ้ารุ่งนี้เป็นนาค
อืม
และทีนี้บอกให้พญานาคราชขึ้นมาเอาลูกสาวเพื่อนกลับ
อ๋อ
พญานาคราชก็ขึ้นมาและทีนี้พญานาคราชเลยบอกว่าสินสอด ที่ลูกสาวเพื่อนเคยเอามาให้เจ้าชายฟ้ารุ่งนี่ครับขอคืนได้ไหมที่พวกเป็นเพชรหินจินดานะครับขอคืนได้ไหมปู่เลยเลยบอกว่าเอาคืนให้ไม่ได้เพราะว่าได้ไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเบิดแล้วคือภาษาบ้านเฮากับเพื่อนเอาไปขายไปแล้วครับแล้วพญานาคราชเลยโมโหว่าจะกลับมาทำลายเมืองของปู่ลือให้สิ้นซากให้เป็นหนองเป็นบึงนะครับผมทีนี้ก็กลับลงเมืองบาดาลแล้วก็ยกพวกขึ้นมามาทำลายเมืองของเพื่อนชาวบ้านก็ล้มตายเจ้าเจ้าชายฟ้ารุ่งก็ตายและเมืองเพื่อนก็เป็นหนองเป็นบึงในที่สุด แล้วจับตัวปู่ลือ
ตายไป
ไปอีกครั้งหนึ่งปู่ลือยังไม่ตายนะครับผมและทีนี้จับตัวปู่ลือไปแล้วก็สาปปู่ลือให้เป็นนาค
อืม
แล้วตัดหัวตัดหางโยนไปคนละทิศคนละทางในเมื่อปู่ลือจะพ้นคำสาปก็ในตัวเมื่อมีเมืองใหม่เกิดขึ้น เมืองใหม่ก็คือเมืองบึงกาฬ ครบอายุเก้าปีเพื่อนจะปรากฏร่างให้ชาวโลกได้เห็นปีนี้ก็ปีที่เก้าที่ถ้ำนาคามาดังๆนะตอนนี้ครับผม
อืม อืม
แล้วปีที่สิบเพื่อนจะไปเกิดตำนานก็เล่าต่อๆกันมาแบบนี้ ตามความเชื่อส่วนบุคคลครับตรงนี้ครับผม
ปูลับแลเหรอ
ใช่ครับผมคือหลายคนนะครับบอกว่าทางนี้คือประตูเมืองลับแลนะครับผมคือมีเกจิอาจารย์ที่เข้าไปนะครับ และมีลูกศิษย์ลูกหาที่รออยู่ด้านนอกรออยู่สิบสี่วันแต่เพื่อนบอกเพื่อนออกมาเพื่อนบอกว่าเพื่อนเข้าไปแค่วันเดียวครับผม
เพื่อนได้บอกไหมคะว่าเพื่อนไปไหน
เพื่อนบอกว่ามีชาวบ้านเรียกเพื่อนเข้าไปครับผมแล้วเพื่อนก็เดินตามชาวบ้านเข้าไปครับผม แล้วเข้าไปก็เป็นเหมือนกับชาวบ้านทั่วไปเราเนี่ยครับเป็นเมืองเป็นอะไรหมู่บ้านใช่ครับผมแต่ในหมู่บ้านนั้นจะไม่พูดกับ กับคนเหมือนกับเพื่อนจะอยู่ ของใครของมันไม่ค่อยคุยกันนะครับผมตรงนั้นครับผม
ตรงนี้เป็นเสียงที่เท่าไหร่นะพี่
เสียงที่หนึ่งครับผม
เป็นเสียงที่หนึ่งใช่ไหมคะเป็นเสียงที่หนึ่งคือการค้นพบครั้งแรกถูกไหม
ใช่ครับผม ใช่ครับผมคือการค้นพบเสียงที่หนึ่งคือค้นพบหัวหน้าอุทยานเป็นคนค้นพบครับผมตรงนี้ครับผมแต่ก่อนแค่ถ้ำนาคาครับผมแต่ทีนี้ เลยค้นไปค้นมาเลยหัวหน้าอุทยานบอกว่าน่าจะคิดว่าน่าจะเป็นเสียงที่หนึ่งครับผมตรงนี้ครับผม
จากมุมไหนคะถึงจะจะมองมองชัด
มองมุมนี้ครับผมมุมนี้ชัดครับผมจะเห็นริมฝีปากและลูกตาด้วยครับมุมนี้ครับ
ตาคือตรงไหนฮะ
นี่ครับตา ตาอยู่ตรงนี้ครับผมตรงนี้คือริมฝีปากครับ
ตอนนี้ทางลงแล้วนะคะ ทางลงก็จะมีวิบากวิบากนิดหน่อย
พี่จุ๋มตอนนี้เราก็เป็นสองคนแรก
ตอนนี้เราประมาณบ่ายสี่เนาะ เราก็ลงมาถึงพื้นข้างล่างจนได้ มีความรู้สึกว่า อืม ถ้าไม่ใช่เป็นแรงศรัทธาเนาะ มันคงพาเราลงมายากมากอะ เส้นทางมันค่อนข้างแบบ ต้องใช้พลังจริงๆ มือนี่แบบ โอ้โห ใช้มือมากเลยในการสาวเชือก แล้วก็โหนตัวลงมาค่ะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คุ้มค่ากับการเดินทาง ไม่ว่าจะได้เห็น ขดที่บอกว่าเป็นองค์พระเจ้า อึนลือเนาะไม่ว่าจะเป็นขดพญานาคที่มองเห็นเป็นเกล็ดอย่างนั้นนะคะแล้วก็เป็นเศียรเราได้เห็นสองเศียรเนาะก็ บางมุมดูก็ค่อนข้างเป็นเหมือนสิ่งมหัศจรรย์จริงๆ ก็โอเคถือว่าเป็นทริปที่ โหด ได้ใจ แล้วก็เจอลูกเพจเต็มเลยที่นี่ <laughs> ไม่น่าเชื่อทุกคนทุกคนมาก็ทักทายกันแล้วก็มากันด้วยศรัทธาจริงๆค่ะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสเนาะแล้วก็ฟิตร่างกายดีๆลองมาลองมาแล้วจะรู้ว่า เราทำได้อะความรู้สึกที่มาถึงตรงนี้ก็คือโอ้เราทำได้อะอันนี้มันมากกว่าที่จะบอกอะเนาะ โอเคเมืองไทยสวยจริงๆอันนี้อยากจะฝากบอกจริงๆนะคะ บ๊ายบาย